ต่อมานะครับมาดูกันที่สามกิโลวัตต์กันบ้างนะครับ การต่อใช้งานนะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตัว จุดต่อต่างๆมันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของไฟ เอ ซี นะครับ grid นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะมีเป็นสามรูนะครับก็จะมีซ็อกเก็ตแถมมานะครับหาซ็อกเก็ตที่เป็นสามรูนะ อ่าตัวนี้นะครับส่วนตัว CT นะครับสังเกตเขาจะมีปลั๊กมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เวลาต่อก็ตัดตรงนี้ต่อเอานะครับเนาะ ต่อเข้า limit meter นะครับก็หมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบให้ตรงนะครับเดี๋ยวผมเสียบเสียบ CT ก่อนเลยแล้วกันนะฮะไม่เป็นไรเสียบไปก่อน ทีนี้ก็ต่ออะไรก่อนก็ได้นะครับ เสียบไปเลยนะครับแล้วก็หมุนนะครับผมไม่หมุนแล้วกันนะโอเคเสียบไปเลยเสียบให้แน่นนะครับเนาะแล้วก็ พี วี นะครับก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีสวิตช์ ดี ซี ด้วยนะครับโอเค ต่อ CT แล้วนะครับแล้วก็ต่อแผงเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับค่อยๆทำแล้วค่อยๆต่อนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับทั้งหมดนี้ต้องต่อผ่านตู้ combiner ด้วยนะครับ อันนี้ผมต่อตรงเลยนะครับให้ทดสอบให้ดูกันนะครับว่าเราซื้อสินค้าไปแล้วเราจะต่อใช้งานยังไงบ้างแล้วก็มีข้อเราควรระวังตรงไหนนะครับโอเคเอาเข้าไปให้แน่นเลยนะครับอ่าอันนี้ผมต่อแผงมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อไฟฟ้ากันนะครับโอเคเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตของฝั่ง เอ ซี นะครับฝั่ง grid นะครับผมฝั่งไฟฟ้านั่นเองนะครับง่ายๆนะครับก็จะมี mark บอกอยู่ข้างหลังนะครับมี L มี N นะครับแล้วก็มีกาวนะครับเล็กๆนะครับเราต่อให้ตรงเหมือนเดิมนะครับ อ่าต่อก็ต่อเข้าตรงด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ไขควงขันนะครับไขควงปากแบนขันแล้วก็เสียบเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับแล้วก็ประกอบร่างนะครับประกอบร่างพวกนี้เข้าด้วยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต่อตรงไปเลยนะผมจะไม่ประกอบร่างนะครับ เพื่อนะครับไม่เสียเวลานะครับโอเค อย่างที่แจ้ง อย่างที่แจ้งนะครับผมจะไม่ต่อกาวนะครับ เพราะว่าเราแค่ทดสอบระบบเนาะ โอเค สีสีขาวผมจะเป็น L นะครับ ก็จะเป็น L โอเคก็จะเป็นตัวนี้นะครับโอเค ต่อเข้าไปนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะเสียบนะครับเราดู เขี้ยวให้ตรงนะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับมันไปยัดเลยไม่ได้นะครับถ้าเราทำใส่ผิดนะครับมันก็จะใส่ไม่เข้านะครับ แล้วก็ไปยัดแรงๆนะมันก็จะพังนะครับ นะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็เขาจะมีมี open มีปิดมีเปิดนะครับมี push นะครับก็ดูดีๆนะครับก็จะมี mark บอกดีๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ควรระวังนิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ ต่อ ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยไฟฟ้าก็ ดึงมาจาก main breaker เลยนะครับผม นะก็แนะนำให้ดึงมาจากตรงนั้นนะครับอย่าไปดึงจากตรงอื่นนะครับ อ่าโซลาร์เซลล์นะครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดไฟ เอ ซี กันเลยครับ โอเคตอนนี้เปิดไฟฟ้าแล้วนะครับขึ้น standby แล้วนะแต่ว่าที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับต่อแผงมาเรียบร้อยเปิดเบรกเกอร์แล้วอย่าลืมสับสวิตช์นะครับ สับสวิตช์นะครับ ดี ซี เขาก็จะขึ้นโชว์นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะนับถอยหลังสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณนาทีสองนาทีนะครับ เราก็รอไปก่อน นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครับผมหลังจากนั้นถอยหลังสักประมาณเกือบเกือบสองนาทีนะครับ หน้าจอจะขึ้น normal นะครับเนาะไฟแสดงสถานะ เอ ซี ดี ซี ครบเลยมี normal ครบเลยนะครับนี่ ตอนนี้นะครับแดดไม่มีนะครับ ไฟมาแค่ร้อยวัตต์เองนะครับ ตอนนี้ฟ้าฝนตกแล้วนะครับ ผมไม่ได้ต่อ ซี ที นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อ ซี ที นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับหน้าเดิมก่อนโอเค ตอนนี้แดดไม่มีเลยนะครับ ก็เลยขึ้นน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่มิเตอร์กันครับ ตอนนี้มิเตอร์เดินหน้านิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันหักล้างกับพัดลมหนึ่งร้อยวัตต์ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ มันใกล้ๆกันนะครับ มิเตอร์ก็แทบจะไม่หมุนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดพัดลมก่อนแล้วกันเพื่อให้ดูว่ามันย้อนนะ โอเคเนี่ยตอนนี้ผมปิดพัดลมแล้วนะครับ ไฟก็จะย้อนเหมือนเดิมเลยนะครับ ตราบใดที่เรา เปิดระบบ on ระบบแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เซตค่า ซี ที นะครับอินเวอร์เตอร์เขาก็จะ ผลิตไฟตามกำลังแผงนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับมิเตอร์จะย้อนนะครับ อ่าผมเปิดพัดลมก่อนแล้วกัน นะฮะผมเปิดพัดลมนะครับ ก็จะเดินหน้านะครับ เดินหน้าเพราะว่าโซลาร์เซลล์ผมผลิตได้น้อยกว่าที่ผมใช้นั่นเองนะครับเนาะอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าใจปัญหาเวลาเราติดตั้งนะครับเนี่ย ผมไม่ได้เซต ซี ที ก็จริงมิเตอร์ไม่ย้อนเพราะว่าแผง ผลิตไฟได้น้อยกว่าที่ใช้ในบ้าน ตอนนี้นะครับไฟผลิตมาแค่ เก้าสิบ วัตต์แทบไม่มาเลยนะครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะในช่วงเวลาที่อัดคลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กด enter นะครับ อ่า set up นะครับ โอเคหา set up เสร็จกด enter เข้าไปนะครับ run para นะครับ enter เข้าไปนะครับ ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ enter เข้าไปนะครับอ่า limiter นะครับ หา limiter ให้เจออ่า limiter นะครับ กด enter นะครับ แล้วก็ on นะครับ enter อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่าโอเค นะครับ อ่าโอเค นี่โอเคนะครับ enter เพราะเครื่องก็จะคลิกนิดนึงนะฮะ โอเค เป็นไงครับศูนย์นะครับ เพราะผมยังไม่คล้อง ซี ที นั่นเองนะครับ เราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนไม่เซตเราขึ้นแค่ เก้าสิบ นะครับ แทบไม่ผลิตไฟเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีแดดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคล้องกันนะครับ คล้องก็น่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอหลังจากเราเซตนะครับผมลืมแจ้งไปเนาะ หลังจากเราเซตเสร็จนะครับ อินเวอร์เตอร์จะรีแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ รีเช็คนะครับ เนาะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา run นะครับ เดี๋ยวรอให้ขึ้น normal ก่อนนะครับ สักประมาณประมาณนาทีสองนาทีนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราเซตค่า ซี ที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้า power นะครับ ขึ้นศูนย์นะครับ เพราะว่าเรายังไม่คล้อง ซี ที นะ ดี ซี เอ ซี นะครับ ปกติขึ้น normal ปกตินะครับผม โอเค ตอนนี้ใช้พัดลมหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ ครับ มิเตอร์หมุนเดินหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า คล้องเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ คล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตมิเตอร์นะครับ แทบไม่หมุนเลยนะครับ หมุนเบามากๆนะครับ คือหมุนได้นะนิดนิดนะครับ เนาะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวมาดูที่อินเวอร์เตอร์กันนะครับ อ่า อินเวอร์เตอร์ ขึ้นมาอยู่ที่ร้อยกว่าวัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสว่านนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าแผงเนี่ยครับ peak สุดอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ โอเคนะครับอินเวอร์เตอร์มา สี่ร้อย วัตต์นะครับเนาะ โอเค อินเวอร์เตอร์ผลิตมา สี่ร้อย วัตต์นะครับโอเคก็คือการทำงานของ CT เราปกติเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวกดต่อกดเลยครับกดยาวเลยอ่าโอเคนะประมาณนะครับ อ่าสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อย วัตต์นะครับมิเตอร์ก็แทบไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับสังเกตกล้อง pan มาที่มิเตอร์นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ นะครับผม ก็การติดตั้งสังเกตว่าจะไม่ยากเลยนะครับนะครับมีแค่ grid นะครับผมมีแค่แผงแล้วก็มีแค่ CT แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ต่อตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับกับการติดตั้ง Inverter on grid นะครับง่ายมากๆนะครับมีแค่ไฟ เอ ซี นะครับ grid มีแค่แผงนะครับเปิดระบบใช้งานได้เลยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องต่อผ่าน combiner อีกชั้นหนึ่งนะครับเวลามีปัญหาเวลา maintenance ระบบนะครับเราจะได้ตัดระบบตัดไฟได้นะครับผมแล้วก็ CT จุดนี้จะเป็นจุดสำคัญจริงๆนะครับวงเล็บว่าเป็นจุดสำคัญนะเพราะว่าเราไปติดตั้งแล้วบางทีอาจจะเจอปัญหาอย่างที่ผมแจ้งไปในคลิปได้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะอีกนิดนึงนะครับอินเวอร์เตอร์ทั้งสองรุ่นนี้นะครับของยี่ห้อ TMDA นะครับที่ประกันถึงสิบปีเต็มนะครับผมสำหรับพี่ช่างนะสำหรับพี่ๆที่ไปติดตั้งเองนะครับผมก็สามารถยื่นขนานกับการไฟฟ้าได้นะครับผมเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ผ่าน list เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ